สวัสดีครับ ผมสุไลมานมาเซงครับผมคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอนำเสนอคลิปลักษณะเป็นรายงานครับผม โดยหัวข้อเรื่องที่เลือกคือค่าของเงินตามเวลา โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ ผมสุไลมานมาเซงครับผม 6712733134 ครับ
ดิฉันชื่อ Muensiri Kakandee รหัสนักศึกษา 67127313240 ค่ะ
ดิฉันนางสาวชนาการเพิ่มผลรหัสนักศึกษา 67127310014
ผมปรเมศวร์ วัชโรดมประเสริฐ รหัสนักศึกษา 67127313180
ผมนายเจษฎากร แป้นเขียว 67127313253
หลักการที่ว่าเงินในปัจจุบันมีมูลค่ามากกว่าเงินในอนาคต เพราะสามารถนำไปลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนได้ในต่อๆไป ถ้าคุณมีเงิน 1,000 บาทในวันนี้ กับเงิน 1,000 บาทในอีก1ปีข้างหน้า คุณคิดว่าเงินจะมีค่าเท่ากันไหม ซึ่งคำตอบก็คือไม่แน่ใจหรืออาจจะไม่เท่ากันก็ได้ คลิปนี้เหมาะกับคุณมาก และคลิปนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันว่า เงินค่าของเงินตามเวลาที่เป็นอย่างไรและคืออะไร วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องค่าของเงินตามเวลา หรือที่เรียกว่า Time Value of Money TVM ซึ่งเป็นหลักการทางการเงินที่ทุกคนควรรู้ เพราะมันเป็นผลลัพธ์การออม การลงทุน และการใช้เงินในชีวิตประจำวัน
มูลค่าของเงินตามกาลเวลา เป็นแนวคิดที่กล่าวว่า มูลค่าของเงินในปัจจุบันมีค่ามากกว่ามูลค่าของเงินในอนาคต เพราะสามารถนำไปลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนได้ โดยมูลค่าของเงินในอนาคตจะถูกหักลดเพื่อนำไปหักเปอร์เซ็นต์ในผลตอบแทนได้ แนวคิดสำคัญ 1. มูลค่าปัจจุบัน มูลค่าในปัจจุบันคือมูลค่าที่คาดว่าจะได้รับในปัจจุบัน ซึ่งถูกหักลดตามค่าของเงินในอนาคต เช่น 2% 3% 5% หรือ 7% 2. มูลค่าในอนาคต เป็นมูลค่าของเงินที่คาดว่าจะได้รับในอนาคต 3. การคำนวณเงินบำนาญ เป็นการจ่ายเงินบำนาญตามงวด และการคำนวณเงินในปัจจุบัน
มูลค่าเงินตามเวลา มูลค่าเงินตามเวลาเกิดจากแนวคิดที่ว่า เงินในปัจจุบันสามารถนำไปลงทุนหรือสร้างผลตอบแทนได้ เช่น ดอกเบี้ยหรือกระแสเงินสดต่างๆ ทำให้มีมูลค่ามากขึ้นในอนาคต ส่วนเงินในอนาคตจะมีมูลค่าต่ำกว่า เพราะไม่สามารถนำไปลงทุนสร้างผลตอบแทนระหว่างที่รอคอยได้
การประยุกต์ใช้มูลค่าของเงินตามเวลา มีทั้งหมด 4 หัวข้อดังนี้ 1. การตัดสินใจการลงทุน มูลค่าเงินตามเวลา ใช้ในการประเมินผลตอบแทนจากการลงทุน เช่น การตัดสินใจเลือกลงทุนในโครงการต่างๆ โดยการคำนวณมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดที่คาดว่าจะได้รับในอนาคต 2. การคิดดอกเบี้ย หลักการนี้ใช้ในการคำนวณดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจากการฝากบัญชีออมทรัพย์ หรือการยืมเงินจากสถาบันการเงิน 3. การคำนวณหนี้สิน ใช้ในการคำนวณชำระหนี้ต้องการจ่ายเป็นงวดๆในอนาคต เช่น การคิดดอกเบี้ยจากเงินกู้ เป็นต้น 4. การวางแผนการเงินส่วนบุคคล มูลค่าเงินตามเวลา เป็นเครื่องมือสำคัญในการวางแผนการเกษียณ การศึกษาต่อ หรือการวางแผนการลงทุนต่างๆ ในอนาคต
แนวคิดที่พูดถึงคือ มูลค่าเงินตามเวลา ซึ่งเป็นหลักการทางการเงินที่บอกได้ว่า เงินในวันนี้ย่อมมีค่ามากกว่าเงินจำนวนเดียวกันในอนาคต เพราะสามารถนำไปลงทุนหรือสร้างผลตอบแทนได้ ตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณมีทางเลือกระหว่างได้เงิน 1,000 บาทในวันนี้ กับ 1,000 บาทในอีก1 ปีข้างหน้า เงินในวันนี้ย่อมมีค่ามากกว่า เพราะสามารถนำไปลงทุน ต่อยอด หรือสร้างผลตอบแทนได้ แต่ถ้าหากคุณจะรอเงินในอนาคต เงินจำนวนนั้นต้องมากกว่าเงินปัจจุบัน อาจจะเป็น 1,500 หรืออาจจะมากกว่านั้น เพื่อให้คุ้มค่ากับการรอคอย
มูลค่าปัจจุบันหมายถึงมูลค่าของเงินที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน มูลค่าอนาคตหมายถึงมูลค่าของเงินที่เราจะได้รับในอนาคต สูตรที่ใช้ FV เท่ากับ PV คูณ1บวก R ยกกำลัง T มูลค่าอนาคตเท่ากับมูลค่าปัจจุบันคูณ1บวกอัตราดอกเบี้ย ยกกำลังจำนวนปี อัตราดอกเบี้ยหรืออัตราผลตอบแทนหมายถึง อัตราการเติบโตของเงินต่อปี หรือผลตอบแทนจากการลงทุน ตัวอย่างเช่น ฝากเงินในธนาคารที่ให้ดอกเบี้ย 2% ต่อปี กับลงทุนในหุ้นที่ให้ผลตอบแทน 8% ต่อปี อันไหนทำให้เงินเติบโตเร็วกว่า คำตอบคือ อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเท่ากับเงินโตเร็วขึ้น สรุปอัตราดอกเบี้ยสำคัญมาก เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อการเติบโตของเงิน หมายถึงจำนวนปีที่เงินถูกลงทุนหรือออม ตัวอย่างเช่น ออมเงิน 1,000 บาทตั้งแต่อายุ 18 ปีจนถึง 30 ปี เทียบกับออมเงินตอนอายุ 25 ปี คนที่เริ่มออมเร็วกว่าจะมีเงินมากกว่า การทบต้นหมายถึงดอกเบี้ยที่ถูกนำมาคิดดอกเบี้ยเพิ่ม หรือหมายถึงเงินทำงานแทนเรา วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับมูลค่าเงินตามเวลา TVM และองค์ประกอบที่สำคัญได้แก่ มูลค่าปัจจุบัน PV เท่ากับเงินวันนี้มีค่ามากกว่าพรุ่งนี้ มูลค่าอนาคต FV เท่ากับเงินที่ลงทุนวันนี้จะเติบโตได้เร็วขึ้น อัตราดอกเบี้ย R เท่ากับตัวกำหนดว่าเงินจะโตเร็วแค่ไหน ระยะเวลา T ยิ่งออมยิ่งเร็วยิ่งได้เปรียบ การทบต้น Compounding เคล็ดลับทำให้เงินงอกเงยแบบมหัศจรรย์
มูลค่าเงินตามเวลา TVM สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในหลายด้านของการตัดสินใจทางการเงินได้ และการตัดสินใจที่ผมจะกล่าวมี 5 ข้อดังต่อไปนี้ 1. การตัดสินใจลงทุน 2. การคำนวณดอกเบี้ย 3. การคำนวณหนี้สิน 4. การวางแผนทางการเงินส่วนบุคคล และ 5. การประเมินมูลค่าโครงการ การตัดสินใจลงทุน TVM ช่วยในการคำนวณมูลค่าปัจจุบัน PM และมูลค่าในอนาคต นั่นก็คือ FV ของการลงทุน เช่น การประเมินว่าลงทุนในปัจจุบันจะให้ผลตอบแทนมากน้อยเพียงใดในอนาคต หรือการตัดสินใจเลือกโครงการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด 2. การคำนวณดอกเบี้ย การคำนวณดอกเบี้ยใช้ในการคำนวณดอกเบี้ยจากการฝากเงินในบัญชี ออมทรัพย์ หรือการยืมเงิน เช่น การคำนวณดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายการกู้ หรือได้รับการฝากเงิน 3. การคำนวณหนี้สินช่วยในการคำนวณการชำระหนี้เป็นงวดๆ เช่น การคำนวณจำนวนเงินที่ต้องชำระในทุกๆเดือนในที่กู้เงิน และการประเมินดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจากเงินกู้ 4. การวางแผนทางการเงินส่วนบุคคล ใช้ในการวางแผนทางเกษียณเอย การเก็บออมเพื่อการศึกษา หรือการวางแผนเพื่อที่จะลงทุนต่อยอดในอนาคต โดยตามแผนของเรา โดยคำนวณจำนวนเงินที่ต้องออมทุกเดือนเพื่อบรรลุเป้าหมาย และ 5. การประเมินมูลค่าโครงการ ใช้ในการประเมินมูลค่าโครงการต่างๆ โดยการคำนวณมูลค่าปัจจุบันสุทธิ NPV หรืออัตราผลตอบแทนภายใน IRR ซึ่งช่วยในการตัดสินใจว่าโครงการไหนคุ้มที่จะในการลงทุน และ 5 ข้อที่ผมได้สรุปที่ผมได้พูดที่ผมได้เกริ่นออกไปที่ผ่านมา ผมได้สรุปได้ไว้ว่าประโยชน์ในหลาย ๆ ด้านของการตัดสินใจทางการเงิน คือ การนำมูลค่าเงินตามเวลามาใช้จริงในการตัดสินใจทางการเงินต่าง ๆ เช่น การลงทุน การออม การคำนวณหนี้สิน การวางแผนทางการเงินส่วนบุคคล และการประเมินมูลค่าในโครงการทำให้การตัดสินใจทางการเงินมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำไม Time Value of Money ถึงสำคัญในชีวิตจริง หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องมูลค่าเงินตามเวลา Time Value of Money ฟังดูอาจจะไกลตัวหรือแค่ในธุรกิจเท่านั้น แต่จริงๆ แล้ว Time Value of Money มีผลต่อชีวิตคนเราทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษา วัยทำงาน หรือนักธุรกิจส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ คุณใช้หลักการนี้ทุกวันโดยอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ตัวอย่างการใช้ Time Value of Money ในชีวิตประจำวัน 1. การวางแผนการเรียนและการเก็บเงิน สมมุติว่าคุณกำลังเก็บเงินเพื่อเรียนต่อในอนาคต ถ้าคุณต้องการที่จะมีเงิน 50,000 บาท ในอีก 4 ปีข้างหน้า เพื่อการจ่ายค่าเรียน คุณควรที่จะเริ่มใช้สูตร Time Value of Money ตั้งแต่เมื่อไหร่ 2. การผ่อนหรือการจ่ายสด สมมุติว่าคุณต้องการซื้อโน้ตบุ๊กมาเครื่องเครื่องหนึ่งในราคา 30,000 บาท มี 2 ทางเลือกที่คุณจะใช้ Time Value of Money คือ 1. การจ่ายสด 30,000 บาทไปเลย กับ 2. การผ่อนเดือนละ 3,000 นั่นก็เท่ากับว่าคุณต้องผ่อนประมาณ 12 เดือน รวมมูลค่าทั้งหมดประมาณ 36,000 บาท ซึ่งเงินที่ได้เพิ่มมา 6,000 บาทเกิดจากอะไร ก็นั่นก็คือเกิดมาจากดอกเบี้ยจากเวลา ถ้าคุณเข้าใจ Time Value of Money คุณสามารถตัดสินใจได้ว่าแบบไหนคุ้มกว่ากัน และแบบไหนเหมาะสมกับในชีวิตคุณมากกว่ากัน และ 3. การลงทุนและการสร้างความมั่งคั่ง สมมุติว่าคุณมีเงิน 10,000 บาท แล้วนำไปลงทุนให้ผลตอบแทน 8%ต่อปี ผ่านไป 10 ปี เงินของคุณจะเพิ่มประมาณเท่าไหร่ คุณก็สามารถใช้สูตร Time Value of Money ได้ ถ้าคุณใช้การทบต้น หรือเงินจะเติบโตเร็วกว่าการออมแบบธรรมดาอย่างแน่นอนและก็หลายเท่าด้วย สรุปได้ว่ารู้จัก TVM หรือ Time Value of Money สามารถตัดสินใจเรื่องเงินได้ฉลาดขึ้นอย่างชาญฉลาดอย่างแน่นอน ถ้าคุณอยากให้เงินของคุณทำงานแทนคุณได้ ในตอนนี้หรือในอนาคต คุณสามารถใช้สูตร Time Value of Money ได้ เริ่มต้นศึกษาตั้งแต่ตอนนี้ มันยังไม่เสียเวลา เพราะเวลาตอนนี้คือเวลาที่เร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้ ทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ ใครสงสัยอะไร อยากถามข้อคำถามอะไร สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามในคลิปวิดีโอนี้ได้เลย และคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน และผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณครับ
แจ้ง
ต่อไปเราจะมาสรุปใจความสำคัญของเรื่องมูลค่าเงินตามเวลากันนะคะ มูลค่าเงินตามเวลาเป็นแนวคิดสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจว่าเงินในวันนี้มีค่ามากกว่าเงินจำนวนเดียวกันในอนาคต เพราะสามารถนำเงินส่วนนี้ไปลงทุนสร้างผลตอบแทนได้ หลักการนี้มีบทบาทสำคัญในการด้านการออมเงิน การลงทุน หรือการวางแผนการเงินในอนาคตต่อไปได้ค่ะ เมื่อเรานำเงินในการลงทุนและดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนต่างๆ เงินก้อนนั้นอาจจะเติบโตตามกาลเวลา ยกตัวอย่างเช่น หากเรามีเงิน 1,000 บาทวันนี้ และนำเงินส่วนนี้ไปลงทุน ผลตอบแทนปีละ 5% ผ่านไปทั้งหมด 3 ปี เงินของเราจะเพิ่มขึ้นเป็นปริมาณ 1,157 บาท ซึ่งมากกว่า 1,000 บาทที่เราถือไว้เฉยๆในปัจจุบัน แนวคิดก่อนหน้านี้นะคะ ยังช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นในเรื่องของการใช้เงิน เช่น การเลือกว่าเราจะรับเงินก้อนในปัจจุบัน หรือรับเงินก้อนที่ใหญ่กว่าในอนาคต หรือแม้แต่การคำนวณว่าควรจะลงทุนเท่าไหร่ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนตามเป้าหมายใหญ่ในอนาคต ด้วยเหตุผลนี้ TVM จึงเป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ของการเงินและการลงทุนที่ทุกคนควรจะเข้าใจ การคำนวณมูลค่าเงินตามเวลา มักจะเกี่ยวกับการคำนวณมูลค่าในปัจจุบัน และมูลค่าในอนาคต ของกระแสเงินสดที่คาดว่าจะได้รับในอนาคต การคำนวณนี้ขึ้นอยู่กับเวลาอัตราดอกเบี้ย อัตราผลตอบแทน และระยะเวลาของการลงทุน หรือการกู้ยืมนั่นเองค่ะ การคำนวณเงินค่าตามกาลเวลานั้น เป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ที่ช่วยให้เราได้วิเคราะห์ข้อมูลในการเงินช่วงเวลาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าในปัจจุบัน มูลค่าในอนาคต ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการวางแผนการเงิน การลงทุน และการบริหารหนี้สินเป็นอย่างดี กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอ หรืออธิบายการทำรายงานคลิปวิดีโอนี้ เรื่องมูลค่าเงินตามเวลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
และหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ชมทุกท่าน และสามารถนำไปปรับใช้ในอนาคต และต่อยอดในธุรกิจของตัวเองได้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย ไม่รู้เห็นเลยนะ
เห็นแล้ว
บ๊ายบาย
ค่าของเงินในอนาคต เพราะสามารถนำไปลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนได้ โดยมูลค่าของเงินในอนาคตจะถูกหักลบเพื่อนำไปหักเปอร์เซ็นต์ในผลตอบแทนได้
มาต่อแล้วก็เหนื่อยด้วยใช่ไหม คล่องด้วยใครต่อคิดว่าเงินในอนาคต เอ๊ะ คุณคิดว่าเงินมันมีค่าเท่ากันไหม ซึ่งคำตอบก็คือไม่ หรืออาจจะไม่แน่ใจ เอ๊ะ ซึ่งคำตอบ
ตาย
ซึ่งคำตอบ
เป็นสไลด์หมดยาว
ของคุณ
เอาทีละสั้นๆก่อนก็ได้แล้วกดหยุด
แล้วก็ตัดออกมา
เออ
มันหยุดได้